สวัสดีครับ เพื่อนๆกลุ่มสมาชิก กลุ่มสร้างรายได้จาก Facebook วันนี้ก็กำลังจะลงมือ ก่อสร้างโครงแสงพลังงานจากดวงอาทิตย์ครับ หรือติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง สวัสดีครับ พบกับผมช่างเรียมครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาดูการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แต่ตอนนี้กำลังก่อสร้างฐานโครงสร้างอยู่ครับ เพิ่งปักหลักตั้งเสาปูน และทำโครงสร้าง อีกสักครู่ก็หลังจากเจาะรูตำแหน่งเพื่อจะยึดแผงโซลาร์เซลล์เสร็จ ก็จะขึ้นแผงให้กับ FC และเพื่อนๆได้รับชมครับ แต่ว่าทำคนเดียวครับ ช่างเรียมไม่ได้จ้างใครครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเพื่อนๆครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่นู้นในบ้านครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคร่าวๆ ตามผมมาเลยครับ นี่ครับแผงพลังงานโซลาร์เซลล์ สั่งมาทั้งหมด 7 แผงครับ แผงขนาด 600 วัตต์ กว้างเมตรกว่า ยาวก็ 2 เมตรกว่าครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ นี่เป็นขนาดของแผง ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ ถ่ายให้ดูพอคร่าวๆครับ ส่วนกล่อง inverter อยู่บนบ้านครับ ยังไม่ได้ลงมา รวมทั้งหมด 7 แผง พร้อมอุปกรณ์ แต่ไม่รวมการติดตั้งนะครับ เพราะว่าช่างเรียมทำเอง อุปกรณ์ที่สั่งมาทั้งหมดรวมทั้งเสาปูน เหล็ก โครงสร้าง กล่องพร้อมแผง รวมทั้งหมดก็ 30,000 ต้นๆครับ นี่ก็คือกล่อง inverter ครับ กล่องไฟนั่นเอง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูภายใน ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ รอขึ้นติดตั้ง ก็ทำการปลดล็อกง้าง แล้วหมุน ขึ้นครับ จะทำการเปิดฝา นี่เป็นตัวล็อกครับ นี่ครับ ระบบ ใช้ได้ 2 ระบบครับ พลังงานแสงอาทิตย์กับไฟบ้าน ตอนนี้ก็ modify เป็นที่เรียบร้อย ผมจะอธิบายพอคร่าวๆนะครับ อันนี้ run ก็คือสตาร์ทนั่นเอง แต่ตัวนี้ได้ทำการล็อกไปที่เรียบร้อย ถ้าเราจะใช้ ก็สามารถปิดเปิดโหมด on หรือ off ที่สวิตช์นี้ได้เลยครับ ก็จะมีไฟเขียวขึ้นคำว่า start ถ้า stop ก็สีแดง ตามที่เราเคยเห็นกัน ส่วนเบรกเกอร์สีน้ำเงิน ตัวนี้ก็คือใช้ระบบไฟบ้านนะครับ หรือไฟ 220 นั่นเอง ส่วนตัวด้านล่างนี้ สีเขียว คือเบรกเกอร์ของพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ เราก็จะนำไฟบ้าน 220 วัตต์ มาใส่ช่องนี้ครับ ส่วน 3 ช่องนี้ UVW ก็คือไฟจากปั๊มบ่อบาดาลนั่นเอง มี 3 เส้นครับ ไม่ยุ่งยากอะไร โอเคครับ ผมจะเริ่มทำโครงสร้างต่อ แล้วยังไงจะอัปเดตให้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดการติดตั้งหลังเสร็จแล้วครับ จะทดลองน้ำให้ดู ขอบคุณที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ